สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะมาชวนเพื่อนๆทำกล้วยอบธัญพืชนะคะ แบบง่ายๆเลยค่ะ ได้คำแนะนำมาจากคุณยายในหมู่บ้านนะคะ วัตถุดิบเราก็มีแค่กล้วยนะคะ แล้วก็ธัญพืชที่เรามีอยู่นะคะ ในที่นี้จะใช้เมล็ด ฟักทอง แล้วก็อัลมอนด์สไลด์นะคะ แล้วก็งาดำค่ะ อบด้วยหม้ออบลมร้อนนะคะ หรือถ้าใครจะใช้เตาอบก็ได้ค่ะ
ค่ะ อันนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะเตรียมกล้วย เราจะใช้กล้วยที่เรามีอยู่นะคะ เป็นกล้วยน้ำว้านะคะ สุกแค่ไหนก็ได้นะคะ ยิ่งสุกมากมันก็จะหวานนะคะ ก็จะ ทำง่ายๆนะคะ แล้วอุปกรณ์ถัดไปก็คือจะเป็นไอตัวนี้ตัวที่เป็นตัวนวดแป้งนะคะ ถ้าไม่มีก็ใช้สากหรือว่าใช้ขวดอะไรก็ได้นะ ขวดอย่างนี้ก็ได้ ทีนะคะ ก็ปอกเปลือก นะคะ ก็จะ เนี่ยนะทำเหมือนกล้วยตาก เนี่ยค่ะ แค่นี้เองแล้วก็วาง แล้วเดี๋ยวเราจะมาคลุกถั่ว โรยถั่วโรยงากันอีกทีหนึ่งนะคะ นี่สุกมากไปนิดนึง โอเค นี่นะคะ ก็จะเป็นกล้วยที่เรา เป็นกดๆเอาไว้นะคะ แล้วเราก็จะใส่ถั่วนะคะ ลงไป คือถ้ามีอัลมอนด์ก็เอาอัลมอนด์นะคะ ไม่มี อันนี้เป็นเม็ด ฟักทองนะ เป็นอัลมอนด์ นี่คือเสียง ระหว่างนี้ไปเปิดไอตัว หม้อลมร้อนวอร์มเตาไว้นะคะ ที่อุณหภูมิ ก็ประมาณ 180 170 อย่างเงี้ยค่ะ งานิดนึง นี่นะคะหน้าแรก เราก็กดๆไปหน่อยนะให้มันติดไปที่เนื้อนะคะ ให้มันติดลงไปที่ นี่นะ เราจะไม่ทาอะไรเพิ่มเติมนะคะ นะหน้าแรกก็พลิกค่ะ ทำหน้าเดียวก็ได้นะคะนี่เดี๋ยวจะทำสองหน้า ชุบ พลิก พลิกหน้าปึ๊บ พลิก พลิก ใส่ตามที่เราถนัด เรียกว่าไม่มีอัลมอนด์นะคะ มันก็เลยจะไม่มีอัลมอนด์เป็นเม็ดๆ ถ้ามันมีเป็นก้อนๆ เป็นถั่วอะไรเป็นเม็ดๆเนี่ยก็จะ โอเคเนาะ เรียบร้อย เดี๋ยวจะเอาไปเข้าในหม้อลมร้อนนะคะ อันนี้มาวางในหม้อลมร้อน วางในหม้อลมร้อนแล้วนะคะ มาฝาปิดอ่ะ นะ ก็จะตั้งไฟไว้ที่ 15 ก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวกลับมาดูอีกทีหนึ่ง อันนี้กำลังจะ ครบ 15 นาทีนะคะ นะคะ หน้าตาก็ประมาณนี้ เดี๋ยวเราจะพลิกด้านนะคะ แล้วก็อบต่ออีกสัก 15 นาทีค่ะ อันนี้นะคะ น่าจะใกล้หมดเวลาแล้วค่ะ ที่เราตั้งเอาไว้ที่ 15 นาทีนะ โอเค มาดูสักหน่อยนะคะ ประมาณนี้ ถ้าอยากได้ให้มัน ดูแบบอบมากกว่านี้หรือสีเข้มกว่านี้นิดนึงเราก็เพิ่มไฟ อบต่อได้อีกนะคะ แบบนี้ก็น่าจะได้อีกสัก 5 นาทีน่าจะได้อยู่ค่ะ ตอนนี้เราอบที่ไฟประมาณ 180 190 ประมาณนี้นะคะ มันก็จะอบอีกนิดนึง นี่นะคะ สีกำลังสวยเลย ร้อนอยู่นะคะ ก็จะประมาณนี้เนาะ อันนี้กดไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ ก็ได้ นี่ค่ะ เราก็จะได้กล้วยเอาไว้กินเล่นแล้วนะคะ พักให้หายร้อนก่อน แล้วก็จะ อันนี้ปล่อยไว้ ร้อน ร้อนนิดนึง นะคะ ขนมกินเล่นค่ะ
คลิปวิดีโอนี้นะคะ ก็จบลงแต่เพียงเท่านี้ ขอบคุณที่ติดตามรับชม สวัสดีค่ะ